ข้าวโพดห่อกาบนี่ถือว่าเป็นขนมโบราณที่แบบฝั่งทางเหนือทางอะไรอย่างนี้เขาก็ทำกันเยอะไหมคะแม่
ทำ ทำกันเยอะ
หรอแล้วแม่น้อยทำบ่อยไหมคะ
ทำบ่อยถ้าเป็น ข้าวโพดเหนียวข้าวพันข้าวเหนียวเฮาก็พวกกะหน้าเข้าพรรษา แล้วเดี๋ยวนี้เขาทำข้าวโพดหวานเฮาก็ต้องมีหลายฤดูได้ทำแอกะ
อ๋อถ้าเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวอะก็คือเขาออกช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษา
ก็คือเป็นเดือนเข้าพรรษาเลยแต่ข้าวโพดหวานนี่คือปีปีหนึ่งปลูกสองรอบ
เจ้า ปลูกสองรอบ
ก็จะได้ทำสองครั้งต่อปีอย่างเงี้ยเหรอคะ
อากะ
ก็คือทำได้ทั้งสองข้าวโพดนะคะข้าวโพดหวานก็ได้ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ได้ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือตำข้าวโพดให้ละเอียดก่อนรู้สึกว่าการตำวันนี้จะเป็นการตำที่มีเกียรติมากเลยแม่ครกใบนี้นี่คือแบบดูแบบคลาสสิกมากเลยอ่ะอันนี้เป็น
เป็นร้อยร้อยปีเนาะ
ร้อยปีเลยเหรอคะ
อืม
<laughs> ให้ดูสาก สากนี่คือเป็นหินนะคะมาตำกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้แล้วอ่ะ
แม่จ๋า
ได้แล้วดู
ได้แล้วเหรอจ๊ะ ก็คือตำจนละเอียดนะคะจนน้ำแบบข้างในข้าวโพดนี่คือเขาออกมาเลย
ข้าวโพดหวาน
เดี๋ยวให้แม่น้อยผสมเครื่องนะคะใส่แป้งข้าวเจ้ามาก่อนนะคะ
น้ำตาล
อ่าน้ำตาลนะคะ แล้วก็กะท
กะทิ
ิ โอ้
อ้าวกวนพอละถ้ามัน นั่นก็ใส่ข้าวแป้งแถม
คือถ้ากวนแล้วเหลวเกินไปก็เติมแป้ง
เติมแป้งใส่เกลือนิดหน่อย
ดอกเกลือนิดหน่อยนะคะถ้าเราใช้แป้งอื่นได้ไหมคะแป้งข้าวเหนียวที่ออกเหนียวหน่อยก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ แต่มันเหนียวแต่ถ้าเราเอามาทานมันเหนียว
อืม
ถ้าอันนี้มันมันสุกแล้วเราจับมันกระด้างกอกดอก
กระด้างก๊อกด็อกแปลว่าอะไรคะแม่
อืม มันมันกระด้างมันมันมันเละติดมืออย่างแอกอะ
อ่ามันไม่แบบเหนียวเหนียวยืดยืดมันจะเป็นเหมือนแบบหนึบหนึบ
เออ นึบนึบ
อยู่ในตัวมันก็คือกระด้างก๊อกด็อก
กระด้างกอกดอก
อ่าแล้วแต่คนชอบใช่ไหมคะ แต่เราเลือกเป็นแป้งข้าวเจ้าดีกว่าขนมเราจะได้กระด้างก๊อกด็อก <laughs>
ได้แล้วล่ะค่ะ
เดได้แล้วเหรอคะอย่างนี้
ได้แล้ว
จะออกแนวเหลวๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกวนต่อใช่ไหมคะ
เอาไปกวนต่อ
อ๋อโอเคค่ะ
หมดเลย
โอ้ โอเค แล้วต้องดูประมาณไหนถึงถึงว่าแบบได้แล้วอะคะแม่
เดี๋ยวก็มันก็จะกระด้างไปเอกกรรมเดี๋ยวนี้มันเริ่มละเริ่มด้างละ
มันจะเป็นกระด้างขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
กระด้างในที่นี้นี่คือหมายหมายถึงยังไงอะคะแม่
มันมันกวนแล้วมันเป็นก้อนแล้วเนี่ย
เป็นเป็นก้อนเหรอคะ อ๋อเป็นก้อนแล้วหอมกลิ่นกะทินะคะแล้วก็กลิ่นข้าวโพด
อ้าวได้แล้ว
ได้แล้วเหรอคะอ๋อ แล้วเราต้องรอให้เย็นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะก่อนห่อ
ห่อได้
ห่อได้เลยนะคะ
นี่ก็ห่อได้เลย
ใส่ลงไปสองช้อน พับหัวท้าย
พับหัวท้าย
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันสั้นเราต้องกะละ
แล้วก็กลัดเหรอคะ
ใส่เข็มขัดตั้งเหนือก็เรียกขนมข้าวสลีข้าวสลีพันข้าวเหนียวอ่ะ
อ๋อหมายถึงข้าวโพดข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวสาลีก็เลยเรียกขนม
ข้าวสาลี
สาลีข้าวสาลีอ๋อ
อันขนมอันนี้เขาก็เรียกว่าเขานึ่งข้าวสาลีเนี่ยกะ
อ๋อ ขนมที่เราห่อกาบเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำไปนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีซึ่งถ้าสุกแล้วนะคะก็ต้องรอให้เย็นลงสักพักหนึ่งเพื่อให้ขนมเนี่ยจับตัวเป็นก้อนค่ะและนี่คือหน้าตาของขนมข้าวโพดห่อกาบค่ะเป็นไงคะน่ากินใช่ไหมคะ